สบายดีหมู่เพื่อนน้องๆทุกคนตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Gundam Battle Supreme กันอีกแล้วยาฮู แน่นอนว่ามาครั้งนี้มาในเห็นคลิปนี้มันก็ต้องมีหุ่นมาใหม่อีกแล้วแน่นอน ซึ่งหุ่นตัวนี้ปรากฏตัวอยู่ในภาค Gundam Wing Endless Waltz นั่นเอง ซึ่งเป็นภาคที่เฮานั้นมักหลายที่สุดเลย และเป็นหุ่นตัวเอกอีกนั่นก็คือ Gundam Sandrock เวอร์ชัน Endless Waltz นั่นเอง เป็นหนึ่งในตัวเอกกันดั้มของกันดั้มทั้ง ห้า เครื่องเลย และนักบินของหุ่นตัวนี้นั่นก็คือ Quatre Raberba Winner หนุ่มอาหรับที่เป็นอภิมหาเศรษฐีอีกโอเค ประวัติของมังกะทุกคนอาจจะฮู้กันแล้วกันเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮากะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาในคลิปนี้เฮาน่าจะไปเริ่มเข้าด่านกันเลยทุกคน ไปกันเลย
二人とも準備はいいですか？行きます。
มาแล้ว มาเข้าด่านกันด่านที่หนึ่ง
あれが。
ไปกันเถอะ Sandrock อาวุธของมันเกิดที่มีแต่วาลแคนกันเท่านั้นแหละและกา อาวุธมันคือดาบง่าวขนาดใหญ่นี้ เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เป็นเอกลักษณ์ของ Sandrock เลย ฮะโมมิสุริโอลุกขึ้นมาเฮ้ย Sandrock ของผมไม่มีทางแพ้พวกคุณแน่เอ้ย เข้ามาเฮ้ยนี่ เขาจะปล่อยโอกาสให้พวกมันได้ยิงปืนนี่เอาไปเลย งูปลาปลาได้ไก่อยู่ได้ หุ่นตัวนี้จะเป็นหุ่นสองดาวเป็นหุ่นสายโจมตีในตู้ซุ่มธรรมดาเท่านั้น ป้องกันได้ ได้เดี๋ยวจัดการทีเดียวเลย นี่แหละ กำลังเสริมมาอีกแล้ว นี่มีทารกนี่อีกเฮ้ยนี่แน่ โอ้โห อ่าปล่อยถั่วปล่อยถั่วนี่ ไอ้พวกนี้มัน อึดหูคุณจะใส่อึด พยายามเข้า Sandrock ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ ฮึบ หลบแบบ The Matrix เฮ้ยนี่แน่โอ้โหป้องกันได้ป้องกันเหรอแล้วมันทำไมนี่ โอ้ทางเมื่อกี้โคตรเท่เลย ฮึบ ป้องกันได้นี่พุ่งชน นี่โอ้โห นี่แหละท้าต่อคอมโบอุ้ย นี่อืมเอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือแต่แกคนเดียวนี่ฮึ เอาเลย Sandrock นี่ นี่แหละวิธีการต่อคอมโบ รูปแบบการเล่นของมันนั้นไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้ซับซ้อนอย่างเลย อู้มาแล้วมากันแล้ว โอเคถ้าไม่ตายก็พร้อมแล้ว ขอจัดการพวกลูกน้องก่อน หืม ยิงถั่ววะยิงถั่วฮึ เออ นี่แน่ โอ้โห แกมีตัวช่วยอืมนี่แน่ เฮ้ย ป้องกันได้นี่ ทำมาตายพร้อมแล้วเดี๋ยวเหลืออีกตัวนึงอีกตัวนึงเฮ้ย เบิดแล้ว เหลือแต่แกไอหัวไอหัวหน้า อืมป้องกันได้ อย่างเฟี้ยวไม่ได้อย่างเฟี้ยว ทำมาตายพร้อมแล้วไปกันเถอะ Sandrock โอ้โห นี่นะ หูมันมันลบไปได้ปะลบได้แต่มันทำไม มันต้องเจอท่านี้ มาต่อกันที่ด้านที่สองด้านที่มันคุ้นเคยสุดทะเลทราย
どうやら最後まで
ลุยกันเลยแซนร็อก
手を収めるつもりはないのですわね。
ย่า อืม มาไอ้พวกแกมาจากไหน อืม เออแต่ก่อนนะมีใครสงสัยบ่ว่าแต่ก่อนนี่ ทุกคนคงจะสงสัยกันเนาะว่า Sandrock นี่มันได้ต้นแบบมาจากงูหรือว่าได้ได้มาจากช้างแมมมอธกันแท้แต่ว่าทุกคนนั้นก็อาจจะยังสงสัยอยู่เนาะ เอออันนี้ก็ยังสงสัยอยู่ว่าได้ต้นแบบมาจากงูหรือว่าแมมมอธกัน เพราะว่าเขาสังเกตแต่อาวุธของมันคล้ายๆกับงวงของแมมมอธนะเออแต่ก่อนคิดแบบนั้นแหละ นี่ ไอ้ ไอ้พวกนี้มันพวก มันพวกแบบอยู่บ่เป็นที่อยู่ไม่กับไม่อยู่กับที่มันไม่มาอยู่กับที่พวกนี้เฮ้ย ย่า โอ้โห พยัคฆ์แห่งทะเลทรายเหรอ จะมาสู้อะไรกับ ลูกเศรษฐีคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอือโอ้โหมันป้องกันได้นำมาทำไหมเนี่ย นี่ สุดยอด โอ้โห ทำมาแต่พร้อมแล้วไปกันเลย Sandrock โอ้โห ยังปิดฉากได้ ยังไม่ได้ดีเถอะ เฮ้ยนี่แน่พุ่งชนเลย โอเคมาต่อกันที่ด่านสุดท้ายกันเลย อวกาศ
あれが。
โอ้โหไอ้พวกนี้ ผมจะสู้ให้ถึงที่สุดไปพร้อมกับ Sandrock อืมนี่แน่ ครั้งนี้เขาต้องปิดฉากได้อย่างสวยงาม กองหนุน แล้วก็แดะฟอไป โอ้โห พวกเขี้ยวเสือ นี่แน่ เฮ้ยนี่ มาเข้ามา มีของอะไรจะปล่อยให้เบิดเลย นี่ย่า มากันแล้ว ขอเล่นงานพวกลูกน้องก่อนแล้วค่อยเช็คหัวหน้าที่หลัง นี่แน่ เออ นี่ อยู่ใส่ละแล้วอีสองตัว ตบปิดฉากได้อย่างสวยงามแน่นอน Sandrock มาตัวสุดท้ายแล้ว เอาแล้วนะ Sandrock จัดการคนชั่วคนนี้ซะ รอจังหวะรอจังหวะมาแล้วตอนนี้แหละ ไปกันเถอะ Sandrock โอเค และสำหรับคลิปของ Gundam Sandrock Endless Waltz ในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าว่าใครมักก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด subscribe ช่องของเรานำเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนำและมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดีทุกคน บ๊ายบาย